GroundControl Discovery สัปดาห์นี้จะพาเพื่อนๆ โดดลงจากยานอวกาศมาขึ้นเรือโจรสลัด
จากการ์ตูนเรื่อง ONE PIECE
ผลงานชิ้นเอกจากอาจารย์เออิจิโร่ โอดะ
ที่ถูกเขียนมายาวนานกว่า 24 ปี
และได้รับความนิยมไปทั่วโลก หลายๆ คนคงคุ้นหูคุ้นตาการ์ตูนที่เกี่ยวกับโจรสลัดเรื่องนี้กันดีอยู่แล้ว โดยเนื้อเรื่องที่มีมายาวนาน และความสนุกสนานของทุกตัวละคร ที่อาจารย์โอดะผู้แต่งชอบใส่ Easter egg จากเรื่องจริงซ่อนไว้ทำให้ใครหลายๆ คนตกหลุมรักและเอาใจช่วยตัวละครในเรื่อง จนมีคำพูดที่ว่าฉันจะตายไม่ได้ถ้าวันพีซยังไม่จบ โดยการ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของโจรสลัดหลากหลายกลุ่ม
ที่ออกเรือสู้รบเพื่อแย่งชิงสมบัติลับวันพีซ
และยังต้องต่อสู้กับเหล่าทหารเรืออีก พาหนะของเรื่องนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากจักรยาน แฮ่เรือสิโว้ย โดยเรือในการ์ตูนวันพีซก็เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเรื่องไม่แพ้ตัวละครเลย เพราะมี character ที่แตกต่าง มีพลัง มีเนื้อเรื่อง และยังแอบใส่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เพื่อให้มีความหมายหรือที่มาในแต่ละลำอีกด้วย เรือลำแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรือของพระเอกอย่าง Going Merry เรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง โดย Going Merry ในการ์ตูนมีหัวเรือเป็นน้องแกะน่ารัก ความสามารถก็ไม่มีอะไร เพราะเป็นเรือธรรมดาที่มักจะใช้ท่องเที่ยว หรือสำหรับพ่อค้า แต่ก็เคยถูกดัดแปลงให้เป็นไก่และติดปีกบินมาแล้ว โดยเรือ Going Merry พาโจรสลัดกลุ่มหมวกฟาง ออกเดินทาง ผ่านทุกข์ผ่านสุข ร่วมกันมาเปรียบเสมือนตัวละครเอกอีกตัวหนึ่ง เรือ Going Merry มีต้นแบบมาจากเรือคาราเวล ที่มีขนาดเล็กส่วนใหญ่จะมี 3 เสากระดง แล่นโดยอาศัยใบเรือ นักเดินเรือชาวโปรตุเกสและสเปน นิยมใช้กันมากในยุคระหว่างศตวรรษที่ 17 ลำที่ 2 ที่เราจะพูดถึงก็คือโมบิดิกเรือน้อนวาฬของโจรสลัดหนวดขาว ลักษณะเรือเป็นเรือขนาดใหญ่ที่มีหัวเรือเป็นรูปวาฬสีขาว โดยชื่อของเรือนั้นก็มาจากนิยายชื่อโมบิดิกที่บรรยายเรื่องราวของกะลาสีบนเรือ เพื่อตามหาวาฬหัวทุย จนกลายเป็นนิยายในตำนานที่มีเนื้อหาแฝงคำวิจารณ์ทางศาสนา และมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่องานวรรณคดีของทั้งฝรั่งเศสและอเมริกัน จนในช่วงทศวรรษที่ 1920 ถูกนับว่าเป็นวรรณกรรมที่สำคัญ และได้รับการยกย่องให้เป็นวรรณกรรมเอกของอเมริกา ลำต่อมาเป็นเรือที่มีลักษณะแปลกไปจากเรือลำอื่น และสามารถนั่งได้แค่คนเดียว เป็นของนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก นามว่ามิฮอค ถึงแม้เรือลำนี้จะเล็กนั่งได้แค่คนเดียว แต่ก็สามารถล่องมาแล้วทั้งอาณาจักร ดังเพลงของพี่ตูนที่ว่าเรือเล็กควรออกจากฝั่งแฮ่เจ้าเรือลำนี้มีชื่อว่า Coffin Boat เป็นเรือที่มีรูปร่างคล้ายโลงศพสไตล์ยุโรปที่มุมทั้งสองฝั่งมีเทียนแสงสีเขียวอยู่สองเล่ม เสาเรือมีลักษณะเป็นรูปไม้กางเขน โดยชื่อของเรือมาจาก Irish Coffin Ship เรืออพยพของชาวไอริชในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 โดยเรืออพยพลำนี้ได้ลำเลียงผู้โดยสารที่จะอพยพจากไอร์แลนด์มายังแผ่นดินอเมริกา แต่คนในเรือมักเสียชีวิตจากทั้งโรคภัยไข้เจ็บ และความอดอยาก จนเรือลำนี้ถูกขนานนามว่าเรือโลงศพ และเรือลำสุดท้ายที่เราจะพูดถึง นั่นก็คือเรือผี Flying Dutchman ที่ลักษณะบริเวณตัวเรือมีตะไคร่เกาะอยู่ดูผุๆพังๆ ดูไม่น่าแข็งแรงเท่าไหร่ อาจจะไม่ใช่เรือที่มีบทบาทในวันพีซเท่าไหร่นัก แต่ถ้าพูดถึงโจรสลัดต้องมีเรือลำนี้อยู่แน่นอน นอกจากนี้ยังเคยถูกนำไปสร้างในภาพยนตร์เรื่อง Pirates of the Caribbean อีกด้วย โดยตำนานเรื่องจริงและในการ์ตูน One Piece มีกัปตันชื่อเดียวกันอย่างวานเดอร์เดเคนเป็นเรือต้องคำสาปที่มาจากเรื่องจริงในสมัยคริสตศตวรรษที่ 17 และถูกพบเห็นโดยพระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งราชวงศ์อังกฤษที่ว่ากันว่ากัปตันเรือมีความหยิ่งผยอง ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ และไม่เกรงกลัวสิ่งใด จึงมุ่งหน้าไปที่แหลมกู๊ดโฮปในทะเลแถบแอฟริกา ก่อนจะโดนพายุโจมตีเรือ และในวาระสุดท้ายเขาได้พูดด่าทอและสาปแช่งพระเจ้า จนถูกสาปให้เป็นเรือผีอยู่กลางทะเล และไม่มีวันกลับขึ้นฝั่งได้อีกเลย และนี่ก็คือตัวอย่างที่น่าสนใจแบบเสี้ยวเดียวของวันพีซยังมีเรื่องราวและเกร็ดเด่นๆ แฝงอีกพรึบที่รอให้เพื่อนๆเป็นคนไปค้นหา แต่ถ้าอยากเข้าใจมากกว่านี้แล้วก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ Self Quarantour Season 2 ในวันที่ 8 เมษายนที่จะถึงนี้ ทางเพจ Facebook และ YouTube GroundControl ได้เลย ตอนนี้ผมขอกางเรือใบออกไปเล่นเรือหาสมบัติก่อนนะ แล่นเรือมาหารักสักคน